สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาแนะนำภาพยนตร์ชื่อเรื่องว่า Where the Crawdads Sing หรือในภาษาไทยชื่อว่าปมรักในบึงลึกนะครับ สร้างจากนวนิยายขายดีขายไปแล้วกว่า 12 ล้านเล่ม แปลแล้วกว่า 46 ภาษานะครับ โดยดีเลียโอเว่นนะครับ ซึ่งหนังสือเนี่ยในบ้านเราก็มีวางขายและแปลโดยคุณวรินทร์วารีนุกูลนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาแล้วตั้งใจว่าจะอ่าน แต่ปรากฏว่ามีโอกาสได้ไปดูหนังซะก่อนนะครับ คือถ้าใครอยากดูรอบเช้าเนี่ยก็แนะนำให้ไปดูรอบ 10:30 นที่สายมามิทาวน์นะครับ จะมีโรงหนังที่ชื่อว่า The House นะครับ ภาพยนตร์เปิดเรื่องที่ชายหนุ่มชื่อว่าเชสแอนดรูตกจากหอคอยระวังไฟป่าลงมาเสียชีวิตนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอุบัติเหตุหรือการฆาตกรรมนะครับ แต่ว่าตำรวจก็ได้เข้าไปจับกลุ่มตัวนางเอกของเราที่ชื่อว่าคายาเพราะว่าพบเส้นใยหมวกไหมพรมสีแดงของนางเอกที่ศพของเชสแอนดรูนะครับ ในขณะที่อัยการก็พยายามมาช่วย เป็นทนายแก้ต่างให้ แล้วก็ สืบไปถึงชีวิตในวัยเด็กว่าตัวคาย่าเนี่ยมีชีวิตอย่างไร ตัวคาย่าก็เคยมีครอบครัว แต่ตอนหลังทั้งพ่อพี่ชายก็ทิ้งกันหมดเหลืออยู่คนเดียว แล้วก็ต้องเก็บหอยแมลงภู่ไปขายที่ร้านจัมปินซึ่งเป็น ร้านที่ขายอุปกรณ์ตกปลาเติมน้ำมันเรือนะครับ เลี้ยงชีพโตมาจน 10 ปีผ่านไปนะครับ คาย่าผู้โดดเดี่ยว ก็มาพบรักกับชายหนุ่มคนแรกที่ชื่อว่าเท็ด เท็ดเนี่ยเป็นชายหนุ่มที่เคยเจอกันสมัยเด็กๆ และก็สอนคาย่าอ่านหนังสือด้วย แล้วก็พบรักกันจนกระทั่งวันหนึ่ง สัญญาว่าจะกลับมาตอนที่ตัวเท็ดได้ไปเรียนมหาลัย แต่ก็ไม่ทำตามสัญญาทำให้คาย่า พบกับความผิดหวังกับชายหนุ่มรักแรกที่ชื่อว่าเท็ดนะครับ ต่อมาก็มาพบกับเชสแอนดรูคนที่เป็นศพเนี่ยครับ เป็นชายหนุ่มคนที่2ที่เข้ามาตกหลุมรักแล้วก็คบกัน แต่ก็จบไม่สวยอยู่ดีเพราะเชสแอนดรูก็เป็นชายหนุ่มที่ก็มีคู่หมั้นแล้วนะครับ ความรักก็ มีความขัดแย้งเกิดขึ้น ท้ายสุดก็เกิดเหตุฆาตกรรมเชสแอนดรูขึ้นมา ในการสืบสวนเนี่ย ถ้าคาย่าทำผิดจริงก็จะต้องโดนประหารชีวิตนะครับ แต่คาย่าก็ได้ต่อสู้คดี ท้ายที่สุดเรื่องจะจบลงอย่างไร อยากให้ลองไปติดตามดูนะครับ ตอนท้ายเรื่องเนี่ยเราจะลุ้นว่าคาย่าจะถูกประหารหรือเปล่า หรือ ฆาตกรที่แท้จริงเป็นใครกันแน่นะครับ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูเรื่องนี้จบก็คือว่า 1 มันเป็นหนังรักโรแมนติกที่เราดูแล้วก็อินไปกับความรักของ เท็ดกับคาย่านะครับ ได้เห็นภาพสวยๆของธรรมชาติในบึงในเมืองเบิร์กลีย์โคฟรัฐนอร์ทแคโรไลนาที่สวยงามมากๆนะครับ เห็นบรรยากาศทุ่งน้ำสัตว์ต่างๆ และสุดท้ายหนังก็ยังทิ้งเงื่อนปมปริศนาฆาตกรรมให้เราได้ฉงนสงสัยกันอีกนะครับสำหรับความรู้สึกส่วนตัวแล้วหนังเรื่องนี้ถือเป็นหนังที่ชื่นชอบเรื่องหนึ่งในปี 2022 นะครับ ขอบคุณที่รับชม อยากให้ไปติดตามดูกันนะครับ สวัสดีครับ